เบนเดวิสจ่อซบชลบุรี เอฟซี หวังมาโกโตะปลุกร่างทองอีกครั้ง เบนจามินเดวิส นักเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษอาจย้ายซบทัพฉลามชล ชลบุรี เอฟซี ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เนื่องจากตกเป็นข่าวว่ากำลังหาต้นสังกัดใหม่หลังหมดสัญญายืมตัวกับการท่าเรือ เอฟซี ครับโดยเบนจามินเดวิสถูกการท่าเรือ เอฟซี ทีมดังไทยลีกยืมตัวจากออกฟอร์ดยูไนเต็ดทีมในศึกลีกวันประเทศอังกฤษครับเพื่อมาร่วมทัพในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา แต่เจ้าตัวกลับไม่ได้รับโอกาสลงสนามเท่าที่ควร จนส่งผลต่ออนาคตที่จะกลับไปค้าแข้งบนเกาะอังกฤษครับ เนื่องจากบิ๊กเสือสำลิดธนการจนะสุดประธานบริหารชาวไทยของสโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ดต้องการให้เจ้าตัวพิสูจน์ตัวเองในไทยลีกต่อไปครับจนล่าสุดเจ้าตัวตกเป็นข่าวว่ากำลังจะย้ายไปร่วมทัพฉลามชลชลบุรี เอฟซี ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะเริ่มคืน ซึ่งหากเจ้าตัวย้ายมาจริงก็จะได้ร่วมงานกับกุนซือป้ายแดงอย่างมาโกโตะเทกุระโมริที่เพิ่งเปิดตัวกับทัพฉลามชลไปก่อนหน้านี้ครับและไม่แน่ภายใต้การคุมทัพของกุนซือชาวญี่ปุ่นรวมถึงขนาดของทีมชลบุรี เอฟซี ที่น่าจะเอื้ออำนวยต่อการลงสนามของเบนเดวิสน่าจะทำให้เจ้าตัวได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้นครับ และอาจจะเค้นฟอร์มเก่งของเจ้าตัวกลับมาอีกครั้งเหมือนที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยโชว์ฟอร์มเข้าตาจนก้าวขึ้นไปติดทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม มาแล้วครับสำหรับเบนเดวิสเป็นนักเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษเกิดที่ประเทศไทยและไปเติบโตที่สิงคโปร์ก่อนย้ายไปอยู่อังกฤษและมีโอกาสเซ็นสัญญากับฟูแล่มซึ่งในขณะนั้นอยู่ในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษและมีโอกาสลงเล่นให้ ยู สิบแปด ยู ยี่สิบสาม และชุดใหญ่ในเกมฟุตบอลถ้วยก่อนจะย้ายมาอยู่กับออกฟอร์ดยูไนเต็ดเมื่อปีที่ผ่านมาครับแต่ไม่สามารถสอดแทรกขึ้นเป็นตัวหลักได้กระทั่งย้ายมาค้าแข้งในไทยลีกครั้งแรกกับการท่าเรือ เอฟซี แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คิดครับนอกจากนี้เจ้าตัวยังเคยติดทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ลุยศึกซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนาม และ ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานมาแล้วครับ